ผมไปอยู่หอการค้าต้องขอบคุณหอการค้าที่ให้โอกาสมากมาย นะฮะได้ไปเรียนศึกษาต่างประเทศเอ่ยอะไรเอ่ยจบแล้วก็ยังไปเรียนวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะฮะไฟแรงจบออกมาแล้วยังเป็นประธานบริษัทอยู่สิบบริษัทนะครับก็ไปเป็น ซี อี โอ Night Safari ซี อี โอ ซี อี โอ ช่วงแย่ที่สุดของ Night Safari เพราะว่าเจอหนึ่งมรดกดาบมรดกบาปนักการเมืองสองเป็นแหล่งทรมานสัตว์สามขาดทุนเจอข้อหาสามข้อหาต้องไปแก้ตรงนี้ผมใช้เวลาเก้าเดือนแก้หมด หนึ่งมรดกคนไทยทั้งประเทศคนเชียงใหม่ต้องดูแล สองพัน กว่าล้าน สองนะฮะแหล่งทรมานสัตว์ไม่ใช่เป็นแหล่งอนุรักษ์อภิบาลสัตว์ป่าและพืชหายากอันที่สามขาดทุนบอกว่าไม่ขาดทุนถ้าไม่มีไนท์ซาฟารีที่แถวนั้นแค่นี้ตอนนี้ไนท์ซาฟารีเข้ามาตั้งปุ๊บที่มันโตแค่นี้กลายเป็น ห้าพัน ล้าน มูลค่าเป็น ห้าพัน ล้านโดยรอบ ฉะนั้น สองพัน ล้านหักกำไร สามพัน เขาอ้าปากค้างเออเออเอ้าเราพ่อค้านี่ ใช่ไหมฮะบวกลบเราก็รู้กำไรขาดทุน นะฮะก็แก้ภาพตรงนี้ได้แล้วก็ขอเงินเป็น Creative Green Park แปดสิบ ล้านเมื่อแปดสิบล้านไปแล้วไม่ทันได้ทำนะฮะเขาก็บอกว่า บอร์ดก็มีนโยบายอะไรต่างๆผมเป็น ซี อี โอ ผมก็ต้องมีอำนาจในการให้คุณให้โทษให้เป้าลูกน้องให้ดำเนินการไปได้เขาไม่ให้อำนาจมาผมทำอะไรไม่ได้ ผมก็เลยว่าเอ๊ะทำหน้าที่เราเสร็จหมดแล้วเซ็นใบลาออกเลยเราไม่เราเป็นประธานบริษัทอยู่ตอนนั้นอะรถรถเบนซ์เรายังเอาเข้าไปเลยเราไม่ได้ใช้รถของเขา ก็เลยบอกภาคภูมิใจที่ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสทำงานในระดับ สองพัน ล้าน ทำเพื่อทำบุญแล้วก็ตั้งปณิธานหลังจากนั้นก็คือในเรื่องสถาบันศึกษากับการถ่ายทอดประสบการณ์ จะไม่ปฏิเสธเลย นะฮะก็ไปอยู่ในสถาบันศึกษาเยอะแยะเป็นกรรมการส่งเสริมกรรมการสภาได้เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยทั้งแม่โจ้มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่และล่าสุดของมช มชนี่โอ้โหภาคภูมิใจมากนะครับเพราะว่าเราจบจากตรงนั้นไม่มีโอกาสได้เรียนออกจากแม่โจ้ปุ๊บแม่โจ้ก็ให้ดร.กิตติมศักดิ์เลยเป็นด็อกเตอร์เนี่ยที่เขาเรียกกันผมก็ภูมิใจนะครับ หลังจากนั้นก็ไป AEC ยังไงเนี่ยไปตั้งร้านอาหารโขงวิวที่นครเวียงจันทร์ นะครับสามร้อยห้าสิบที่นั่ง ธุรกิจ ร้านอาหารซึ่งไม่รู้เรื่องเลยขอไปชวนกู๊ดวิวไปบริหารกู๊ดวิวไปบริหารตอนนี้สี่ปีกว่าเป็นอันดับต้นๆของนครเวียงจันทร์ครับ ไปตรงนี้แน่ไหม ถือว่าแน่เพราะว่ายอดขายช่วงต่ำๆช่วงนี้นะยอดขายวันหนึ่งประมาณสามสิบล้านอะ สามสิบล้านกีบ <laughs> ฮิว <laughs> ช่วงตกตก <laughs> ยี่สิบล้านสามสิบล้านก็ตัดศูนย์สามตัวคูณสี่ด้านหน้า สามสิบล้านก็สักแสนกว่ามันก็ก็ไม่ธรรมดา แต่ธุรกิจร้านอาหารยอมรับโอ้โหถ้าไม่ได้มืออาชีพนี่เหนื่อย แต่ตอนเราไปร้านอาหารเราประสบความ key success เป็นอะไรเดี๋ยวผมจะเฉลย นะครับ ก็ก็เนี่ยกรรมการสภาเยอะแยะเลยจะได้ด็อกเตอร์กิตติมศักดิ์แล้วก็ไปทำมีโชค episode สอง นะฮะดูภาพ คนเยอะนะฮะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยอันนี้เราอยู่เศรษฐกิจฐานความรู้นะครับ เวลาจะหมดแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวนะ ตลาดอย่างไรผมศึกษาข้อมูลก่อนไปครับ aec ดังนั้นนี่เป็นตัวอย่างในลาวจะเป็นตัวอย่างในทุกประเทศก่อนจะประสบความสำเร็จนี้ผมเกือบเอาชีวิตทิ้งไปที่จีนแล้วนะฮะเพราะตอนอยู่หอนค้าเนี่ยไปเมืองจีนบ่อยมากปีหนึ่งไปยี่สิบกว่าครั้ง เขาก็ถามว่าไปทำธุรกิจอะไรท่านประธานหรือว่าท่านเลขาตอนนั้นไม่ได้ทำ ก็ตั้งใจจะเอาไปขายเหมือนกันแต่กลับมาของเต็มเลย เมืองจีนมันถูกของถูกจริงแต่โอ้โหตาดีได้ตาร้ายเสีย นะ เราก็อายเขาอ่ะแล้วเราพ่อค้าแล้วเราเป็นคนทำงานอ่ะเราก็เอ๊ะทำไงดีเอาอะไรดีอ่ะ อ๋อรถจักรยานไฟฟ้า เออเมืองไทยตอนนั้นหมื่นแปดเพราะว่ามาทางทะเล นะฮะขึ้นกรุงเทพแล้วขึ้นมาขายเชียงใหม่หมื่นแปดเราก็ไปถามเท่าไหร่หกพันแปดโอ้รวยเละแน่ๆนั่นลงเสร็จเสร็จค่าละ รวมเพื่อนรวมกลุ่มกับเพื่อนแล้วไปถาม เลือกหุ้นส่วนก็ไปเลือกไอ้เฟย ไอ้นายเฟยก็เข้ามาดูกิจการเราเออตาเกินนะอ๋อจากเซิงอี้เหินเห่า เหินเห่าเหินเห่าอ่าเออเห่าเห่าเห่าห้องห้องเห่า ไปโอเคอ่ะ ว่าสั่งยี่สิบคันนะลื้อส่งมาเลย อีเอายัดมาให้ร้อยคัน แล้วร้อยคันโลจิสติกตามแม่น้ำโขงมันไม่เคยมีมาก่อนมันก็แบกแบกแบกโยนแบกแบกแบกโยนซ้อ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 น เมื่อมาเปิดที่เชียงแสน ดีห้าสิบเสียสามสิบซ่อมยี่สิบ ไอ้ยา ซี่เลี้ยวรีบรีบรีบ ซ่อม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 ขาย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 เก้าพันก็ขายหมื่นก็ขายแปดพันก็ขาย เสมอทุนครับยังไม่ขาดทุนนะครับยังไว้ลาย รู้เลยการไปประเทศต่างๆเหล่านี้ต้องศึกษาให้ชัดเจนนี่ไง เป็นเหตุให้การจะไปอะไรต่างๆนี่นะเราต้องดูให้ดี นะครับอันนี้เราเลยศึกษาว่าโอ้เขาเปิดนโยบายประเทศลาวเนี่ยเปลี่ยนจาก landlock เป็น land link landlock เนี่ยคือล็อกประเทศ ไม่มีทางออกทะเลลาวน้อยอกน้อยใจแต่ท่านไกรสรพรหมวิหารเปิดประเทศปุ๊บบอกว่าเออข้ามหัวค่อยได้เรียกตัวเองเป็นค่อยไงข้ามหัวค่อยได้ข้ามหัวค่อยซี่ค่อยไปค่อยมาอ่าไม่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 เป็นไรก็เลยบอกว่าให้เป็น land link และทรัพยากรเยอะก็จัดการ ผันทุกอย่างเป็นไฟฟ้าขายเป็น Battery of Asia นะฮะคุณหญิงสุวรรณีทางอีสานก็ไปตั้ง ธนาคารอีตั้นไทยก็ไปทำเบียร์ลาวใช่ไหมฮะคุณเจริญก็ไปซื้ออะไรต่างๆตอนหลังขายให้รัฐบาลลาวละคุณนพพรประโยชน์เจริญผลรองประธานหอการค้าไปเป็นเวียงภูคาฐานหินจนถึงปัจจุบันคุณสุรเดชบรรทุพรจบ เอ็ม บี เอ ในนี้เดี๋ยวหลายคนก็จะเป็นเหมือนคุณสุรเดชเป็นแรงบันดาลใจก็ได้ นะฮะไปทำแบงค์ทำโรงงานไม้ทำโรงงานปูนแล้วก็คุณเกษมนี่เพื่อนผมเองคนเนี้ยเป็นคนชักจูงไปตั้งแต่ สี่สิบ ละไปทำโรงงานเสื่อพลาสติกนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้น้ำตาลมิตรลาวเจริญชุบโภคภัณฑ์น้ำตาลขอนแก่นชโยเอเอมาลีสามพันวงบัณฑิตศรีวิโรจน์ เข้าไปหมดแล้วและณรงค์ตนานุวัฒน์กับเกษมเมื่อกี้กับวินยูสามคนไพโอเนียไปสำรวจการตลาดเมื่อสำรวจแล้วสี่ปีคราวนี้เอาให้เต็มที่เลยไปปีแรกเนี่ยเหรอเมืองหลวง เมืองหลวงลาวยังไงเหมือนป่าซาง เล็กขนาดนั้นอ่ะ เออ เราก็ดูถูกนิดๆ ไปอีกปีหนึ่งไอ้ยา ลำพูนแล้ว เร็วจังเลยอ่ะเริ่มหาลู่ทางละโลเคเพราะว่าทำธุรกิจต้องดูสามข้อ location location และ location เราก็เลยเอาไปเลยลุย ไล่ดู location เพราะว่าปีที่สาม น้องๆเชียงรายแล้วครับ รอไม่ได้แล้ว เราก็เลยไล่หาที่ก็เลยได้โขงวิวเป็นที่ของอธิบดีสรรพากร ก็เลยเช่ายี่สิบห้าปี จะเปิดโรงแรมก่อนไม่ให้เปิด บอกว่าจะมีเขื่อนมา ไม่ให้สร้างสิ่งถาวรอะไรต่างๆแล้วก็ร้านอาหารได้ก่อนได้ไม่รู้เรื่องร้านอาหารเลยก็เลยมาชวน คุณหมวดคุณอุ อะไรนะเฮียเขาเคารพนับถือผมอะไรนะเฮียไปไหนนะไปต่างประเทศโอ้นั่นน่ะต่างประเทศที่ไหนลาวฮะ <laughs> ที่อื่นมามีแล้วกะ <laughs> ว่าเออมันดีนะดีนะเมื่อก่อนป่าสร้างเดี๋ยวนี้น้องๆเชียงรายเออไปดู ไปถึงทั้งเสกทั้งเป่าพ่วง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 เออน้องสองคนเชื่อกันเลยเข้าไปลุยด้วยกัน เปิดเมื่อวันที่แปดเดือนแปดปีศูนย์แปด สามร้อยห้าสิบที่นั่ง ตอนเปิดเทคนิคสุมหัวทำงานหนักมากบอกว่านี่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 ทำให้เหมือนเปิดกู๊ดวิวเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แล้วสิบกี่ปีที่แล้วเราใช้อะไรธีมล้านนาใช่ไหมเราเอาล้านช้างง่ายนิดเดียวล้านช้างนี่มันจะเรียบง่ายกว่าล้านนานิดหน่อย และและต้องเรียบเรียบนะ อย่าหวือหวาเด็ดขาดเหมือนไอ้จีนตอนนี้เข้ามาไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะทำอะไรใหญ่ๆจีนจีนสีแปะแปะแปะ ของเรานี่มันล้านช้างล้านนาคู่กันหมู ทำปุ๊บโอ้ยถูกใจคนลาวเป็นที่สุด นะครับเนี่ยฮะเราก็เลือกภูเขาควายเพราะว่าภูเขาควายกับภูพระนางเป็นภูเขาใหญ่ที่มีเจนน้ำให้เป็นเลโซโวน้ำและผลิตเขื่อนน้ำงึมป้อนกระแสไฟฟ้าให้เรา นครหลวงเวียงจันทร์อยู่ระหว่างสองภูภูเขาภูพระนางภูพระนางกับภูเขาควาย แต่ไปลาวเนี่ยสะดุ้งหลายครั้งนะเพราะควายเขาไม่สะกดสระอาเขาจะพูดชัดเลยนะฮะมันพูดเราสะดุ้งทุกทีเนี่ยสะพานมิตรภาพไทยลาวได้ข้ามไปตรงนั้นนะครับ ก็มีเขากำลังจะเจริญ เชื่อมไปด้านขวามีถนนสิบสามนะฮะเชื่อมตั้งแต่ใต้ขึ้นเหนือนะฮะเนี่ยมาตัดอยู่ตรงกลางหลักกิโลใหญ่ก็คือประตูไซเขาอยู่ตรงกลางถ้าผ่านตรงนี้ไปเป็นสิบสามเหนือถ้าผ่านตรงนี้ลงไปตอนใต้เรียกว่าสิบสามใต้ขึ้นไปทางเหนือนี่นะครับก็คือหลวงพระบาง แล้วก็ก่อนระหว่างหลวงพระบางกับเวียงจันทร์ก็มีตรงกลางเรียกว่าวังเวียง วังเวียงเนี่ยนะครับก็เหมือนปลายบ้านเรา เราก็เลือก location อย่างนี้ดูดิถนนยิบเลยและนิดมีแม่น้ำโขงเป็นหลักแม่น้ำนานาชาติใหญ่กว่าน้ำปิงสักยี่สิบเท่าอ่ะ สุดลูกหูลูกตามันต้อง location ต้องอยู่แถวนี้หาดูหาไม่ได้ก็มาเจอบ้านอธิบดีสรรพากร ดูตลาดนั่นนะตลาดจีนนะ จีนเป็นเจ้าภาพซีเกมไม่มีปัญญาสร้างก็เอาเอาคนจีนเข้ามาสร้าง ห้าหมื่น คน โดยรัฐบาลจีนบอกว่า ห้าหมื่น อ้วไม่ให้กลับนะอยู่อยู่เมืองลือลาวก็จำใจต้องยอมปัจจุบันเอาไปอีก ห้าหมื่น เป็นแสนคนรัฐบาลลาวกลัวมากนโยบายกลืนชาติของจีนก็มาดีกับไทย นะครับอันนี้ก็เคยเป็นเรื่องอะไรต่างๆที่ดีเราก็เห็นจีนทำอะไรไม่เล็กอะฮะใหญ่มหึมา